ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up อุ๊ย มันใช้คำว่า Final Week ด้วยว่ะ อาทิตย์หน้ากูว่าปล่อยซึมแล้วว่ะ มึง <laughs> มาใช้คำว่า Final Week แล้วว่ะ Pre Season โยนครับ 99 นะครับ 83คูณ3อ๋อ 83คูณ3ใน FC 26 แล้วก็ได้ตัวยืมไอคอนจ้า อือหือ โอเค Final Week แล้วแสดงว่า week หน้าน่าจะจบถาวรแล้วครับ น่าจะซึมแล้วครับไอ้เหี้ยไม่น่าจะมีอัปเดตแล้วมั้งเดานะ เราเธอเริ่มที่ SBC Evo แล้ว Objective ครับนะ SBC วันเดคเมโทมัสมุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์ครับ stat มันโหดมากเลยนะเว้ย98 99 997ไอ้เหี้ยวิ่ง98 ยิง 99 หมด จ่าย 99 หมด โอ้โห stat มันโหดมากเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ย stat มันโหดมากเลยนะ Rapid take deep เหี้ยแต่ stat มันโหดมากเลยนะโทมัสมุลเลอร์ไอ้เหี้ย stat โหดมากเลยครับ6 quest ไอ้เหี้ยก็ควรค่าแก่การทำนะยี่ stat แม่งโหดจริงครับควรค่าแก่การทำสำหรับโทมัสมุลเลอร์นะเกรดนี่มีเหี้ยไม่มีอะไรแล้วเพราะพวก quest พวกนี้แม่งก็อยู่กันแบบ13วันแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะอันนี้95 1 of 7อัปเกรดก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะในช่องอัปเกรดก็ไม่ได้มีอะไร ไอคอนมีไหมไอคอน มีโยฮันครุยฟุว่า14 quest ก็แน่นอนครับไอ้เหี้ยโยฮันครุยฟุยัง stat ไอ้เหี้ย stat ยังสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยว่ะโทมัสมุลเลอร์ ไอ้เหี้ยแต่ก็ถ้าใครมีตัวเหลือๆก็เอามาทำได้นะครับโยฮันครุยฟุยังไงก็เก่งอยู่แล้วอ่ะเนาะไอ้เหี้ยเป็นตัวที่แบบเคยมาอยู่แล้วครับไอ้เหี้ยแต่ยังอ่อนกว่ามุลเลอร์เดี๋ยวไปดู Evo กันต่อครับนะ Evo วันนี้คแม่มี The Last Ram Deuter ว่ะ โอ้มันเหมือนไอ้เหี้ย week นี้เป็น week โปรโมทมุลเลอร์เลยปะไอ้รามดอยเตอร์อะไรอย่างงี้มันเหมือนแบบเป็นตำแหน่งของมุลเลอร์โดยเฉพาะเลยครับไอ้เหี้ยรามดอยเตอร์ไอ้เหี้ยได้ reaction physical passing balance agility ไอ้เหี้ยความเร็วไม่เกิน 96 weak foot บวก2 skill move บวก2 shooting 50เลยได้ 99 แน่นอนครับ เนาะ low driven shot tiki-taka power shot finesse shot first touch โอ้ play style ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อีโวก็ไม่ได้แย่นะครับไอ้เหี้ย อีโวก็ไม่ได้แย่นะเหี้ย ไหนวะโอ้ยเหี้ย วีเด้าทำได้ก็แล้ววะ ลองเอาวีเด้าดิโอ้แต่วีเด้าวิ่งช้า คอนเสียสาวไอ้เหี้ย แต่คอนเสียสาวก็ไม่ได้เหี้ยอะไรนอกจากยิงกับจ่ายเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ยแต่ได้ยิงเลียดไอ้เหี้ย แม็กอลิสเตอร์ไอ้เหี้ยแม็กเคนนี่กู99ยังไงวะโคตรกากเลยไอ้เหี้ย ก็คงต้องฟรานซิสโกคอนเซเซาแต่อีโวก็ดีครับ100,000ก็คุ้มอยู่ The Club is yours 3เฮีย Vision Reaction Shot Pass อันนี้ได้ของรางวัลภาค 26 ด้วยนะ ก็น่าจะอย่างที่มันบอกอะได้ 83คูณ3 83คูณ5ครับอันนี้ก็ควรค่าแก่การทำเพราะได้ของไปภาคหน้าครับ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ป่ะไม่ได้ อันนี้ได้ครับได้ของไปภาค 26 ก็อย่างที่มันระบุไว้ตอนแรกอะ ได้ 83คูณ3หรือคูณ5ว่าผมลืมแล้วครับ อันนี้ก็หาตัวอะไรมาทำไว้ครับ ให้มันได้ของไปภาคหน้าเฉยๆเลยครับไม่ได้มีอะไรหรอก นี่นะ เพิ่มยังไงบ้างไหนลองกด โอเคไม่มีแล้วเดี๋ยวเราไปดู Objective กันต่อครับนะ สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับ Objective วันนี้ Season Weekly Play 4 ก็แน่นอนครับรัด5แมตช์เหมือนเดิมเลย รัด5แมตช์อะไรอย่างงี้ก็ทำให้มันครบก็ได้ SP ครับนะ ในช่องไลฟ์อันนี้กรีดมันเมื่อชาติที่แล้ว ไอ้ Greedy นี่ยังไม่หมดใช่ไหมอันนี้แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนได้อะไรวะ โกเมส ขุนฮาว่ะใครอยากได้ขุนฮาต้องเล่น10 win นะครับ เพื่อได้ขุนฮา มึงต้องเล่นให้ได้10 win นะเว้ยเพื่อได้ขุนฮาเหี้ย55ครับปั่นทองยิงแรงทองเทคดิฟทองราปิดทองดูดบอลทองไอ้เหี้ย stat สูสีมุลเลอร์ครับ มัตเทอุสขุนฮาเหี้ย มีอะไรอีกวะ มีเอนเจนครับเอนเจนนี่อ๋อ Daily Play Game 3 ครั้ง ได้เอนเจนนี่โคตรกากเลย4 playstyle แต่แจกมิลิเตา5 playstyle คือเหี้ยอะไรวะ เหี้ยแจกมิลิเตาเลเวล6ครับ5 playstyle เหี้ย เหี้ย โคตรโหดอ่ะมิลิเตาแต่ยัง4-4อยู่เลยนะ เหี้ยจ็อกกี้ บล็อกทองแอนติสปาเต้ทองเอเลทอง มีลิเตานี่มันยังอยู่มันยังได้เล่นอยู่มั้ยหรือมันเจ็บครับ แล้วก็มีหินนี่เฮีย มีหินครับทำ objective ได้หินเฮียตัวอาร์เซนอลได้ว่าหินเฮียแต่อาร์เซนอลหญิงเฮีย อันนี้ The Club Eat Your Two ก็อันนี้มีอยู่แล้วเฮียกูลืม โอเค หมดแล้ว objective นักเตะก็เหมือนเดิมครับ เฮีย หมดแล้ว แล้วมันประกาศแล้วนะว่า week นี้จะเป็น pre season week สุดท้าย ผมไม่แน่ใจว่า week หน้าจะมีอะไรไหม ผมว่า ไม่แน่อาจจะไม่มีเลยนะครับ ก็อาจจะเพราะว่า week เนี้ย week นี้วันที่ 6 ก็เข้าสู่วันที่ 10 7 8 9 10ก็คืออีกสัปดาห์เดียวอ่ะ ก็คือถ้าสมมุติจบโปรโมนี้ไปก็คืออีกสัปดาห์เดียวก็คือภาคใหม่มาแล้วครับ ผมเดาว่าอาจจะไม่มีอะไรแล้วนะ อาจจะครับ อันนี้อาจจะเป็น สัปดาห์สุดท้ายอาจจะเป็นสัปดาห์รองสุดท้าย ส่วนสัปดาห์สุดท้ายก็คือ ปล่อยเลยปล่อยเลยตามเลยครับ แจก XP แล้วคงจบแล้วล่ะ ผมว่าคงไม่ได้แบบมีพวกการ์ด Pre Season อะไรแล้วครับ นะเดานะเดาเดาก็อาจจะวนๆเอาพวก SBC ตัว 99 ไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีโปรโมเอาของไปภาคหน้าแล้วเพราะมันหลุด Pre Season ไปแล้วไง ก็ quest นี้อาจจะเป็น quest สุดท้ายครับ ก็อย่าลืมไป EVO กันละนะ นี่แหละเฮีย นักเตะไม่มีใหม่ครับ เหมือนเดิมหมด สุดท้ายไอ้พวกตัว 98 อย่างองรีก็ยังไม่มานะ <laughs>
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า